หอมครับ ขนาดใบแห้ง ขนาดใบแห้งยังหอม วัด วัดลำเปิงนะครับ วัดลำเปิงที่นี่ ก็อยู่เขตอำเภออำเภอแม่แตง ก็มาเดินภายในบริเวณวัด ก็มาเจอ ต้นว่านเยอะครับ วันนี้โชคดีได้มาเจอว่านที่หายากมากครับ ว่าน ว่านสาวหลงครับ ซึ่งเป็นว่านชนิดหนึ่งที่หายากมาก แต่ว่า มาสังเกตเห็น <laughs> มาเจอตรงนี้เองครับ เออครับ เอออย่างที่ เออเกริ่นไว้ตอนแรกครับ อยากเกริ่นไว้ตอนแรกว่า วันนี้วันนี้โชคดี วันนี้โชคดีมาเจอ มาเจอว่านหายากนะครับ เออเขาเรียกว่าว่านว่านสาวหลงนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ ฤาษีผสมหรือฤาษีสร้างนะครับ เอ่อ ว่านชนิดนี้นะครับ ก็ ในสมัยโบราณนะเป็นว่านที่ เขาหวงแหนมากนะครับ นักสะสมนักเล่นว่านนะครับ นักเล่นแร่แปรธาตุก็เขาก็จะหวงแหนจะปกปิดกันนะครับ เพราะว่าเป็นว่านที่ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมสูงมากนะครับ รวมทั้งเอ่อเขาก็วงการพระเครื่องนะครับ สมัยก่อนนะครับครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาก็จะไป เป็นส่วนผสมของพระเครื่องนะครับ ที่เน้นทางด้านเสน่ห์เมตตานะครับ มหานิยมนะ อืม ว่านชนิดนี้ครับลำต้นไม่ใหญ่ครับ ลำต้นไม่ใหญ่ เอ่อ จะประมาณต้นขิงนะครับ ถ้า เลือดจะใหญ่กว่าต้นขิงหน่อยนึง แต่เล็กกว่าต้นข่านะครับ คล้ายๆกันฮะ แต่จุดสังเกต แยกแยะนะครับ ระหว่างพวก ขิงข่าหรือว่า ว่านชนิดนี้นะครับ หรือว่าพวกไพลพวกอะไรเนี่ย ว่านสาวหลงเนี่ยจะมี ทั้งใต้ท้องใบแล้วก็ หลังหลังใบนะครับ ทั้งใต้ท้องใบแล้วก็หลังใบจะมีขนนะครับ จะมีขน ขนนุ่มเลยครับ เหมือนกำมะหยี่ครับ เหมือนกำมะหยี่ แล้วก็แล้วก็ ทุกส่วนเนี่ย ทุกส่วนนี้จะหอมนะครับ ถ้าเรามาขยี้นะครับ เอ่อจะหอมมากครับ ว่านสาวหลงเนี่ยจะเป็นจะเป็นว่าน อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เลี้ยงยากมากนะครับ เลี้ยงยาก พอๆกับว่านเอ่อเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เลี้ยงยาก เอ่อ ใครเอาเอาวางไว้ที่ต่ำหรือว่า ใครเลี้ยงไม่ขึ้น เลี้ยงไม่ถูกวิธีเนี่ย เดี๋ยวก็เฉาตายนะครับ โบราณอาจารย์นะครับ เขาก็ตีค่า หนึ่งพันตำลึงทองเลย <laughs> สมัยก่อนนะ เป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้เนาะสี่บาทเป็นหนึ่งตำลึงอ่ะ อืม ก็เยอะเยอะมากนะครับ ตีค่าไว้สูงมาก ก็ถ้าปลูกไว้ตามบ้านเรือนนะครับก็จะเป็นเสน่ห์เป็นสิริมงคลนะครับกับเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าปลูกตามร้านค้าก็แน่นอนครับ แน่นอน จะเอ่อชักจูงลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย อันนี้เห็นเลยนะครับ เห็นเลยที่ เอ่อที่ในตลาดที่เอ่อพิจิตรนะครับที่ผมอยู่นะ ครับสำหรับวิธีการปลูกก็เหมือนกับว่านทั่วๆไปนะครับ ก็รองกระถางด้วยอิฐมอญเนาะเป็นการระบายน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ดินสะอาดเลยนะครับ ดินสะอาดตากแห้งแล้วก็ตากน้ำค้างนะครับ แล้วก็มาผสมกับพวกเปลือกถั่วนะครับ ก็ จามจุรีก็ได้ครับ ใบช้ำชาใบใบจามจุรีเนาะ คลุกเคล้ากันนะครับ แล้วก็ วันปลูกปลูกได้วันเดียวนะครับ วันจันทร์ นะครับ วันจันทร์ข้างขึ้นนะครับ ครับปลูกได้วันเดียวเลย แล้วก็ กำกับกำกับคาถานะครับ อิติปิโสนะครับ อิติปิโสสามจบนะครับ ทั้งตอนรดน้ำนะครับ เช้าเย็นนะครับ ก็ดูแลให้ดีนะครับ ตั้งไว้ที่สูงนะครับ ตามร้านค้าหรือตามบ้านเรือนนะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแน่นอนนะครับ ของดีเลยครับ อันนี้ครับ เป็นเป็นว่านที่หายากมาก วันนี้ภูมิใจมานำเสนอนะครับ <laughs> ตอนไปเจอครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากนะครับ ตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่า หาหายากมาก อย่างว่านชนิดอื่นเนี่ย ไปเจอเลยครับ เออผมก็พยายามเสาะแสวงหาเนาะ จนสุดท้ายก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับ พอดีจะมาเที่ยวคาเฟ่ <laughs> ที่ที่แม่แตงนะครับ ก็เลยมาเจอวัดก็เลยเลี้ยวเข้าไปไหว้พระก่อน ก็หลังจากไหว้พระก็เดินเลาะๆไปก็ภายในวัดก็มี มีว่านเยอะเหมือนกัน มีหลายชนิดครับ ขึ้นงอกงามดีจัง จนมาเจอเนี่ยสังเกตดู เอ๊ะ อันนี้ว่านสาวหลงนี่นะที่เราเสาะแสวงหาก็เลยภูมิใจนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็ ก็เป็นคลิปที่กับผมภูมิใจมากนะครับ ก็ยังตามร้าน ร้านค้าต้นไม้ทั่วไปก็ยังยังหาไม่เจอครับ ไม่มี แต่ว่านชนิดอื่นมีเยอะครับ ว่านชนิดอื่นมีเยอะมาก ตามร้านขายตามร้านขายต้นไม้นะครับ แต่ว่านสาวหลงนี่หายากจริงๆ ไม่มีพยายามเสาะแสวงหา วันนี้ก็ภูมิใจมานำเสนอครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ